วันนี้นะครับตำบลสาวอของเรานะครับก็ได้ร่วมทำกิจกรรมนะครับทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับก็ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับสำหรับวันนี้เองนะครับตำบลสาวอเรานะครับก็มีในการปลูกก็มีสามอย่างนะครับสาม อ่าเขาเรียกว่าสาม สามรายการนะเออก็มีอ่าต้นขี้เหล็กแล้วก็มะกอกแล้วก็ละไมนะครับอ่าสำหรับ ในการปลูกในวันนี้นะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านนะครับวันข้างหน้านะครับอาจจะมีผลในการที่ชาวบ้านจะได้ประโยชน์นะครับมาเก็บเกี่ยวนะครับ ที่พวกเรานะครับมาปลูกในวันนี้
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านและกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต
ทางนี้มีผลผู้คนรักกันเย้